ของแท้นะเนี่ย สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่บ้านพักตากอากาศจังหวัดอุดรธานีนะครับบ้านพักหลังนี้มีทั้งหมดสามชั้นแล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยกว่า หนึ่งพัน ตารางเมตรนะครับเดี๋ยวก่อนจะไปดูตัวบ้านทั้งหมดทั้งสามชั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูเฟอร์นิเจอร์ในบ้านหลังนี้กันก่อนซึ่งเฟอร์นิเจอร์ในนี้ครับเป็นเฟอร์นิเจอร์นำเข้าทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์จากฝรั่งเศสนะครับแล้วก็มีทางด้านอังกฤษแล้วก็เนเธอร์แลนด์เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเฟอร์นิเจอร์ในนี้จะอลังการขนาดไหนแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ที่อยู่ในบ้านหลังนี้มีอายุกว่าร้อยปีแล้วนะครับ สำหรับเฟอร์นิเจอร์ชิ้นแรกนะครับเป็นโซฟาจากประเทศอังกฤษนะครับเป็นโซฟาหนังแท้นั่งแล้วไม่ยุบไม่ย้วยนะครับมีหน้าละครับอยู่มาได้ถึงร้อยปี ต่อไปก็จะเป็นชุดชงชานะครับนำเข้าจากประเทศอังกฤษเช่นกัน ตรงนี้จะเป็นเก้าอี้จากฝรั่งเศสนะครับแล้วก็ตรงกลางนี้เป็นแท่งๆนี้ขอเปิดดูหน่อยนะครับ ยาเส้นฝรั่งนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีนาฬิกาจากฝรั่งเศสนะครับ นาฬิกานะครับอีกตัวหนึ่งแล้วก็นาฬิกาครับ แล้วก็ยังมีนาฬิกาเหมือนเดิมนะครับ สุดท้ายนะครับเป็นเก้าอี้จากฝรั่งเศสส่วนพัดลมข้างๆนะครับก็บิ๊กซีอุดรนี่แหละครับประเทศไทย โอเคครับเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปสำรวจตัวบ้านกันนะครับหลังจากเมื่อกี้เราดูเฟอร์นิเจอร์ที่ชั้นสองแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มจากชั้นหนึ่งกันก่อนนะครับ ไปตามมาเลยครับ เดี๋ยวเราจะพาสำรวจบ้านนะครับโดยเริ่มจากชั้นหนึ่งกันก่อนตรงนี้จะเป็นบริเวณทางเข้าบ้านนะครับ ประตูทางเข้าบ้านมีความกว้างกว่าห้าเมตรนะครับแล้วก็ประตูเนี้ยครับประตูเหล็กเนี่ยเป็นประตูรีโมทอัตโนมัตินะครับ Can you open? Thank you นะครับเป็นประตูรีโมทเราไม่ต้องใช้มือเลยนะครับ ไป เดี๋ยวเราเข้าไปดูบ้านกันเลยนะครับ สำหรับลานจอดรถตรงนี้นะครับสามารถจอดรถได้ประมาณ ห้าถึงหก คันนะครับหรือถ้าที่จอดรถไม่พอเราสามารถจอดรถบริเวณด้านนอกบ้านได้เลยนะครับ บ้านหลังนี้นะครับมีทั้งหมดสามชั้นนะครับแล้วก็ถ้าไปดูที่ห้องนอนเนี่ยจะมีทั้งหมดแปดห้องนอนแล้วก็ที่สำคัญทุกห้องนอนมีห้องน้ำในตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากชั้นที่หนึ่งกันก่อนนะครับเริ่มจากทางนี้เลยนะครับ ใครที่มองหาบ้านสำหรับครอบครัวใหญ่นะครับ สิบถึงยี่สิบ คนก็อยู่ได้เลยนะครับบ้านหลังนี้หรืออาจจะเอาไป เปลี่ยนเป็นรูปแบบของห้องพักหรือว่าเป็นร้านอาหารหรือจะเป็นในส่วนของออฟฟิศก็ได้เหมือนกัน เริ่มจากห้องแรกนะครับห้องนี้จะเป็นห้องที่ ใช้เป็นออฟฟิศได้ สำหรับทำธุรกิจนะครับ ห้องนี้ก็มีห้องน้ำในตัวเหมือนกัน ต่อไปเรามาดูห้องนอนห้องที่สองนะครับ สำหรับเฟอร์นิเจอร์ในบ้านหลังนี้นะครับทางเจ้าของก็จะยกให้ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งตู้เตียงทีวี เครื่องใช้ไฟฟ้า สำหรับสุขภัณฑ์หรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าในของที่นี่นะครับ ก็จะมีแต่ตัวสุขภัณฑ์อย่างดี เครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างดีนะครับ อย่างตัวชักโครกเมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็นชักโครกที่มีลักษณะเป็นชิ้นเดียวครับ ทั้งตัวโถแล้วก็ตัวที่นั่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องอื่นกันต่อนะครับ ห้องนอนของที่นี่นะครับ การออกแบบแล้วก็ขนาดของห้องจะมีขนาดที่เท่าๆกันในทุกๆห้องเลยนะครับ ซึ่งสำหรับห้องนอนข้างล่างนะครับ ก็จะมีห้องขนาด สี่คูณแปด เมตรนะครับ จะมีทั้งหมด สาม ห้องนะครับ ก็จะเป็นห้องตัวเมื่อกี้นะครับ ห้องนี้แล้วก็ห้องถัดไปนะครับ แล้วก็จะมีห้องนอนเล็กที่เราพาไปชมกันในตอนแรกนะครับ สามารถใช้เป็นออฟฟิศหรือห้องนอนเล็กก็ได้เหมือนกัน เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูบริเวณอื่นกันต่อ ตรงกลางนะครับ ก็จะเป็นสามารถทำเป็นลานกิจกรรมได้เลยนะครับ สำหรับบ้านหลังนี้นะครับ จะมีช่องลมทุกทิศทุกทางนะครับแล้วก็ตั้งแต่เข้ามาเนี่ยลมเข้ามาตลอดเวลานะครับ ทุกทางเลย ทำให้บ้านหลังนี้มีอากาศถ่ายเทตลอดเวลา แล้วก็มีอากาศเย็น ตอนนี้เป็นหน้าร้อนนะครับ แต่อากาศยังเย็นอยู่เลยครับ เดี๋ยวเราไปดูหลังบ้านกันก่อนนะครับ ด้านขวานี้จะเป็นห้องครัวนะครับ เดี๋ยวเราพามาดู ทางข้างหลังบ้านนะครับ แล้วก็ที่กำแพงบ้านเห็นไหมครับ กระเบื้องทั้งหลังเลยครับ กระเบื้องไปจนถึงชั้นสามเลยนะครับ แล้วก็แท้งน้ำใหญ่ครับ แล้วก็ปั๊มน้ำ มีมะม่วงให้ด้วย หลายต้นเลยนะครับ ก็จะมีห้องเก็บของตรงนี้นะครับ ห้องเก็บของ ครับ สำหรับเก็บของนะครับ และที่สำคัญนะครับ ทุกจุดของตัวบ้าน จะมีก๊อกน้ำให้ด้วย รดน้ำได้ทั่วบ้านเลย โอเค เดี๋ยวเรากลับไปที่ทางหน้าบ้านกันต่อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องครัวของบ้านหลังนี้กันก่อนนะครับ ห้องครัวของที่นี่มีขนาดใหญ่มากๆเลยนะครับ ลองดูครับ สำหรับเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดนะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมด ทางเจ้าของบ้านก็ยกให้ทั้งหมดเลยนะครับ และที่สำคัญที่ผมว่ามันเหมาะกับร้านอาหารก็คือ ห้องน้ำครับ ห้องน้ำแยกชายหญิงเลย เดี๋ยวเรามาดูโต๊ะกับเก้าอี้สำหรับนั่งกินข้าวกันก่อน ดูเผินๆอาจจะไม่มีอะไรนะครับ แต่ว่าลองดูข้างล่างครับ มีล้อทุกตัว อย่างเช่น สมมุติว่าเราต้องการอยากจะไปนั่งทานอาหารที่บริเวณหน้าบ้านนะครับ หรือใครที่มีครอบครัวใหญ่หรือมีเพื่อนมาหาเยอะๆนะครับ เราสามารถเลื่อนออกไปใช้หน้าบ้านได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นทางโต๊ะเก้าอี้ก็เลยมีล้อไว้ให้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูชั้นถัดไปนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากทางขึ้นตรงนี้ก่อนก่อนนะครับ สำหรับประตูแล้วก็หน้าต่างที่เราเดินเข้ามาดูนะครับ ก็จะเป็นไซส์พิเศษนะครับ สั่งทำแล้วก็ตัววัสดุนะครับ จะเป็นอลูมิเนียมอย่างดี ก็เป็นตัวอลูมิเนียมที่กันสนิมนะครับ สำหรับบันไดนะครับ การออกแบบก็จะเป็นการออกแบบที่ทางเจ้าของเรียกว่าการออกแบบเป็นเหมือนบ้านฮอลลีวูดนะครับ เขาอยากจะให้มีลมที่พัดเข้ามาจากบริเวณด้านล่างนะครับ โฟลว์ขึ้นไปที่ชั้นบนนะครับ ทำให้อากาศถ่ายเททุกชั้นนะครับ แล้วก็ทำให้มีลมเข้ามาในบ้าน ทุกทิศทุกทาง ทำให้บ้านหลังนี้ไม่อบอ้าวนะครับ แล้วก็เย็นสบายตลอดทั้งวันนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันต่อนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราขึ้นมาที่ชั้นสองกันนะครับ สำหรับชั้นสองก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่เราโชว์ให้ดูในตอนต้นคลิปนะครับ ซึ่งบริเวณด้านหลังบ้านนะครับ ห้องนี้นะครับ ตรงนี้ก็สามารถทำเป็นห้องนอนได้เหมือนกันนะครับ ห้องนี้มีแอร์ให้ด้วยนะ อืม แล้วลองมาดูวิวแล้วก็หน้าต่างนะครับ ขนาดเนี่ย เป็นขนาดพิเศษนะครับ สั่งทำ เพราะว่าหลังจากที่เราเปิดหน้าต่างหรือกระจกออกมาเนี่ย วิวมันจะกว้างกว่า จะมองเห็นวิวรอบบ้านได้ดีกว่านะครับ ก็ห้องนี้ก็ถือว่าเป็นห้องนอนห้องที่ห้านะครับของบ้านหลังนี้ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูห้องถัดไปนะครับ เดี๋ยวก่อนจะขึ้นไปชั้นสามนะครับ จะมีชั้นลอยตรงนี้ครับ หรือว่าห้องโถงเนี่ย สามารถทำเป็นลานอเนกประสงค์ได้เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญรอบๆบ้านก็จะมีระเบียงไว้เดิน เดี๋ยวลองลองเดินสำรวจรอบบ้านกันดูนะครับ ที่ชั้นสองนะครับ นอกจากห้องโถงที่เป็นห้องที่มีเฟอร์นิเจอร์อยู่เมื่อกี้นะครับ ก็จะมีบริเวณที่เป็นเหมือนชั้นลอยนะครับ ไว้ทำกิจกรรมได้หลากหลายเลยนะครับ หรือถ้าใครอยากเพิ่มเป็นห้องนอนที่ต้องการความเป็นส่วนตัวอีก ก็สามารถต่อเติมบริเวณนี้ได้เลยนะครับ หรือต้องการปาร์ตี้สังสรรค์ที่ชั้นลอยนะครับ ก็พื้นที่ตรงนี้ก็เหมาะเหมือนกัน แล้วก็มีบันไดลงไปที่หน้าบ้านได้เลยนะครับ บริเวณด้านข้างห้องโถงจะมี ตัว น้ำตกนะครับ ที่ตอนนี้ไม่ได้ใช้งานแล้ว ก็ถ้าเราเปิดน้ำตรงนี้นะครับ ก็จะมีเสียงน้ำตกทำให้เราผ่อนคลายนะครับ นั่งเล่นบริเวณลานหน้าบ้านหรือชั้นสองได้เลยนะครับ เดี๋ยวถัดจากชั้นสองนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปที่ชั้นสามนะครับ การออกแบบบันไดก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นลักษณะที่เดินเข้ามาที่ตรงกลางบ้าน แล้วก็แยกย้ายออกไปทั้งสองฝั่งนะครับ ซึ่งการออกแบบแบบนี้ก็จะทำให้ลมไหลเข้ามานะครับ แล้วก็ถ่ายเทอากาศร้อนออกไปนอกบ้านได้นะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากทางนี้ดีกว่า ตอนนี้เราอยู่ชั้นสามกันแล้วนะครับ ถ้าทางซ้ายมือก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะครับ คล้ายๆกับห้องนอนที่อยู่ที่ชั้นสองนะครับ ก็มีห้องน้ำในตัวเหมือนเดิม มีนกทำรังอยู่นี่ด้วย อืม ก็ ถือว่าเป็นห้องนอนห้องที่หกของบ้านหลังนี้แล้ว ชั้นสามวิวดีหน่อยนะครับ ทุ่งนาแล้วก็ หนองน้ำนะครับ หนองน้ำด้านหน้านี้เขาเรียกกันว่าหนองบุนะครับ อยู่ในตำบลสามพร้าวอำเภอเมือง จังหวัดอุดรนะครับ ทางฝั่งนี้ก็กำลังเจริญแล้วก็กำลังพัฒนา ออกจากห้องนอนห้องที่หกนะครับ เดินมาบริเวณกลางบ้านนะครับ และสิ่งที่เราจะได้เจอก็คือ บาร์เหล้า แถมเหล้าให้ด้วยนะ แล้วก็โต๊ะพูลครับ โต๊ะพูลอยู่นี่ไม่ต้องหยอดเหรียญนะครับ เล่นได้เลย มีไม้ให้ด้วย โอ้ my god โอเคครับ วันนี้เรารีวิวบ้านนะฮะ ไม่ได้มารีวิวโต๊ะ โอเค นอกจากบาร์เหล้าแล้วก็โต๊ะสนุกนะครับ ใครต้องการสังสรรค์ก็เปิดเพลงตรงนี้ได้เลย มีลำโพงให้ด้วย เมื่อกี้มีห้องนอนอยู่หกห้องแล้ว เดี๋ยวเรามาดูข้างๆกันต่อนะครับ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ มีระเบียงรอบบ้านเลย จากห้องนอนห้องที่หกนะครับ เดินมาอีกหน่อยนึงก็จะเป็นห้องนอนห้องที่เจ็ดนะครับ ขนาดก็จะเท่ากันกับห้องที่อยู่ด้านล่างเลยนะครับ แล้วก็ห้องนอนห้องสุดท้ายของบ้านหลังนี้นะครับ จะอยู่ที่ด้านหน้านะครับ เป็นห้องนอนห้องที่แปด ของบ้านหลังนี้ ครับ แล้วก็ส่วนบริเวณด้านหน้าของบ้านก็จะเป็นลานเอาไว้พักผ่อนเหมือนเดิมนะครับ มีม้าหินอ่อนให้ด้วยนะครับ ยกขึ้นมาได้ไง ดูวิวครับ วิว มีควายนะครับ มีวัว นี่เดินขึ้นมายังเหนื่อยเลยเนี่ย <laughs> สำหรับ ทิศด้านทุ่งนานะครับ เป็นทิศตะวันออกนะครับ แล้วก็ทางฝั่ง หนองน้ำเนี่ยครับ จะเป็นทางทิศใต้ เพราะฉะนั้นลมก็จะเข้ามาตลอดเลยนะครับ สังเกตใบไม้ที่ปลิวเนี่ย ต้นไม้รอบบ้านมีแต่ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ตอนนี้เราถ่ายทำกันตอนหน้าร้อนนะครับ เดือนมีนาเมษา แต่ว่าถ้าเข้าหน้าฝนเมื่อไหร่เนี่ยครับ รอบบ้านนี้ก็จะมีแต่ นาข้าวนะครับ เขียว เขียวทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้ ฝั่งนี้ก็เขียวนะครับ เขียวทั้งหมดเลย บรรยากาศก็จะดีขึ้นกว่านี้เยอะเลยครับ อ่าทางนู้นก็เขียวเหมือนกัน เพราะว่าทางนู้นเป็นทุ่งนานะครับ เขาทำนากันนะครับ <laughs> เป็นไงกันบ้างครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ ก็ถ้ามองในมุมของธุรกิจนะครับ บ้านหลังนี้สามารถ ดัดแปลงเป็นร้านอาหารนะครับ แล้วก็สามารถดัดแปลงเป็นห้องพักได้ด้วยเหมือนกัน ห้องนอนทั้งหมด แปด ห้อง ห้องน้ำในตัว แล้วก็จะมีบริเวณห้องครัวที่มีห้องน้ำแยกชายหญิงด้วยนะครับ หรือถ้าจะมองเป็นบ้านพักตากอากาศก็ได้เช่นกันนะครับ เพราะว่าทางเจ้าของเดิมที่เป็นฝรั่งนะครับ หรือเจ้าของปัจจุบันเนี่ยเขาสร้างไว้นะครับ เพื่อรองรับกับครอบครัวที่เขาเดินทางมาจากต่างประเทศ ดังนั้นนะครับ ถ้าชาวต่างชาติท่านใดนะครับ หรือใครที่ต้องการจะซื้อเพื่อไปปรับให้เป็นในรูปแบบของธุรกิจก็ลองติดต่อผมเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้ามาดูนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ อยู่ทางบริเวณบ้านหนองบุนะครับ แล้วก็จะเป็นบริเวณที่กำลังพัฒนา เพราะว่าทางราชภัฏที่อยู่ในตัวเมืองอุดรนะครับ ก็จะย้ายสาขามาที่ราชภัฏเขตสามพร้าวนะครับ แล้วก็บริเวณบ้านหลังนี้นะครับ จะมีหนองน้ำอยู่ ซึ่งหนองน้ำตรงนี้นะครับ ทางเทศบาลก็กำลังจะปรับภูมิทัศน์นะครับ เพื่อจะเป็นสวนสาธารณะอีกแห่ง ของจังหวัดอุดรนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครสนใจบ้านยังไงก็ติดต่อผมเข้ามาได้เลย จะฝากซื้อฝากขาย หรือว่าต้องการขายฝากก็ติดต่อผมเข้ามาได้เช่นกัน คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ